ขออนุญาตถอดแม็กนะครับผม สวัสดีครับผม AKA S.O.M ชีวิตผมเป็นคนช่วยคนทำฝันให้มันเป็นจริงคือตอนนี้คนไทยเหมือนถูกดับฝันไปแล้วมันก็หนักเกินไปอ่ะประชาชนอ่ะมันไปไม่ไหวแล้วไปไม่รอดแล้วคุณบริหารให้คนไม่โกรธแค้นได้ไหมเปิดเถอะไปขังเขาไว้ทำไมตัวเอ้ยจะไปตีกะหรี่ก็ตีไม่ได้กะหรี่เขาก็ปิดอยู่บ้านมันก็ไม่มีจะกินอยู่กะหรี่มันก็ต้องหากินกันทุกคนคนไทยไม่ไหวกันแล้วตัวเอ้ยตอนนี้นะผมดีโอคอลมาจากประเทศอื่น เดี๋ยวผมก็ต้องนั่งเครื่องบินแจ็คมาประเทศไทยหน่อยจะมาดูลูกค้าที่ผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทหน่อยหลายบริษัทด้วยธุรกิจเขาแย่แล้ว กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวมันโกหกทั้งเพคนมันจะตายกันแล้วชีวิตดีๆก็มีแต่พวกมึงนั่นแหละผมเป็นที่ปรึกษาตลาดหลายแห่งตลาดนะถ้าไม่เปิดแล้วประชาชนจะเอาที่ไหนกินไหนจะส่งผ่อนแขกไหนจะให้ลูกกินแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะทำอะไรไม่คิดเลยซวยเองซวยจริงๆคือเด็กสมัยนี้นะนี่มันต้องเรียนออนไลน์ เรียนทางโทรศัพท์เรียนทางเน็ตมันจะได้อะไรวะไปโรงเรียนได้เล่นกีฬาได้ร้องรำทำเพลงไปโรงเรียนยังได้เจอแควนเจอควนอยู่บ้านก็เจอกับควยที่ไหนเจอแต่ต้นไม้ให้นั่งเรียนหน้าจอคอมว่าสายตากูลายเด็กมันจะเป็นออฟฟิศซินโดรมตั้งแต่อายุน้อยๆร้านหมูกระทะเนี่ยมีคนงานเป็นร้อยแล้วบริษัทมันหยุดเขาจะเอาที่ไหนกินกันนะเจ้านายร้านหมูกระทะก็ช่วยไม่ได้แล้วมันยังมาสั่งปิดก็อีกไม่ได้ร้านหมูกระทะร้านอาหารทั่วไปอ่ะพนักงานทุกอย่างเนี่ยพอเงินเดือนออกทีนะอยากพาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่ไปนั่งกินให้สบายใจความสุขอันนี้นะหายไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าความสุขแต่ลูกค้านะเจ้าของร้านก็ไม่รู้จะขายแมวที่ไหนพวกคุณแก้ปัญหากันยังไงวะมีอะไรก็สั่งปิดมีอะไรก็สั่งปิดคุยประเทศไทยเราเนี่ยรายได้มากคือสถานบันเทิงการท่องเที่ยวแล้วครับบาร์แล้วคุณสั่งให้ไปไหนก็ไปไม่ได้เขาหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคือคนที่รอดเดี๋ยวนี้นะคือคนมีอิทธิพลเขามีธุรกิจเขาไม่ต้องทำมันก็ไม่เจ๊งหรอกมึงก็เขียนกฎหมายมึงก็เข้าข้างตัวมึงเองอ่ะเล็กๆไม่มีวันรอดหรอกอยู่ประเทศไทยอ่ะมีแต่พวกมึงอ่ะนักดนตรีนะเขาต้องหากินตามบาร์ตามครับพอสั่งปิดนะเขาตกงานเอาเครื่องมือคู่ชีวิตทำมาหากินนะไปจำนำนะมันเศร้านะเอาเครื่องมือไปจำนำแล้วปล่อยหลุดขาดค่าส่งรถค่าผ่อนบ้านไม่จะเอาที่ไหนเลยรัฐบาลมันก็ยุดไปหมดพวกธนาคารอ่ะก็ไม่มีจะส่งอ่ะจะเอาที่ไหนส่งคือผมอยากให้รัฐบาลอ่ะเปิดโรงรับจำนำแล้วผมจะเอาควยไปจำน ประเทศอื่นถอดหน้ากากกันแล้วเขาเปิดประเทศอย่างเสรีแล้วมีประเทศไทยอ่ะมีแต่สั่งปิดสั่งปิดแล้วคนจะกินเหี้ยกินควยไหมมันไม่เหลือความเป็นชีวิตของควยแล้วเปรียบเทียบกับประเทศเรากับของเขารอไม่มีกำหนดการมาเจ็ดปีแล้วจะอยู่อีกไปถึงไหนอ่ะมึงช่วยบอกหน่อยจะแก้ปัญหายังไงไม่ใช่มีกำหนดมีแต่ผัดเหมือนผัดมีกูจ่ายภาษีเป็นเงินเดือนมึงนะเว้ยพวกมึงเป็นลูกจ้างพวกกูช่วยทำหน้าที่ให้มันดีๆหน่อย